สวัสดีครับผมหมากมากมีครับวันนี้มารีวิวนะครับผมตัวนี้เป็นสินค้านะครับผมโน้ตบุ๊คมือ 2 ของทางร้าน IT อิเล็กทรอนิกส์2ครับผมเครื่องนี้เป็นเครื่องมือ 2หลุดจำนำนะครับผมเป็นของยี่ห้อ Acer Aspire 5 นะครับผม A515-51 นะครับตัวนี้ CPU เป็น Intel Core i5 นะครับผม Generation ที่ 8 ครับผม 8250U นะครับผม 1.6 GB นะครับผมตัวการ์ดจอก็เป็นของ NVIDIA GeForce MX 150 นะครับผมใส่ไว้2 GB นะครับผมตัวนี้ใส่แรมไว้8 GB ฮาร์ดดิสก์สำหรับเก็บข้อมูลในนี้ใส่ไว้ 1000 GB หรือว่า1 TB สบายๆเลยนะครับสำหรับเก็บข้อมูลนะครับผมในตัวเครื่องนะมี Wi-Fi มีกล้องเวปแคมหน้าแบตเก็บไฟนะครับผมหน้าจอเป็น LED 15.6 นิ้วนะครับผมแล้วก็ตัวอุปกรณ์ของแถมนะครับผมก็จะมีเมาส์นะครับผมมีแผ่นรองเมาส์แล้วก็มีสายชาร์จคู่ตัวเดิมๆไปนะครับผมตัวนี้ body หน้าจออย่างที่แจ้งกันนะครับผมตัวนี้หน้าจอ 15.6 นิ้ว body หน้าจอให้ดูกันนะครับผมตัวนี้หน้าจอสามารถกางได้เกิน 180 องศานะครับกางเรียบแบบนี้ได้นะครับผมแล้วก็สามารถยำเข้าไปข้างหลังนี้ได้หน่อยเดียวนะครับผมแต่ว่าโหมดนี้ไม่มีใครใช้กันนะครับผมแต่เขาก็ออกแบบมาเพื่อนะครับผมเพื่อให้ตอบสนองความต้องการของคนนะครับผมให้มันมากกว่านั้น นะครับผมจริงๆเราก็ใช้กันอยู่ประมาณโหมดนี้นะครับผมแต่มันสามารถกางเรียบออกไปได้นะครับผมโอเคนะครับผมเรามาดู body หน้าจอกันว่ามีอะไรกันบ้างข้างหน้ากันเลยนะครับผมเริ่มจากตรงนี้นะครับผมกล้องไมค์อยู่ด้านหน้าเลยนะครับผมทั้งกล้องและไมค์อยู่ด้านหน้านะกล้องไมค์หน้าแล้วก็ตัวนี้สวิตช์ power ในการเปิดเครื่องนะปุ่มเปิดเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับผมสำหรับคีย์บอร์ดตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ลักษณะของคีย์บอร์ดนะครับผมเนื่องจากเป็นจอ 15.6 นิ้วคีย์บอร์ดจะใช้เป็นคีย์บอร์ดใหญ่นะครับผมมีชุดตัวเลขให้บวกลบคูณหารสำหรับทำเลขบัญชีนะครับผมใครที่ต้องการพิมพ์ตัวเลขบ่อยๆก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเลยนะผมแล้วก็ touchpad แบบใหญ่นะครับผมตัวนี้แผ่น touchpad ใหญ่คลิกซ้ายคลิกขวาอยู่ในแผ่นเดียวกันนะครับผมตัวเครื่องลง Windows 10 64 บิตพร้อมโปรแกรมพื้นฐานเรียบร้อยและ body ท่อนล่างเป็นโลหะท่อนบนนี้เป็นพลาสติกนะครับผมสีดำด้านแบบนี้สวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปิดเครื่องก่อนนะครับผมแล้วก็ให้ดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะผม
ปกติอะไม่ใช่ยอฟ้า
นี่ เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ลง Windows 10 64 บิตพร้อมโปรแกรมพื้นฐานนะครับผม Word Excel PowerPoint นะครับผมในโปรแกรม Office แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับเล่นอินเทอร์เน็ตเฟซไลน์ต่างๆ สามารถเปิดเพจเล่นหุ้นต่างๆ ได้เลยสบายๆนะฝาหลังเป็นสีบรอนซ์นะตัวนี้ฝาหลังพลาสติกสีบรอนซ์แบบนี้สวยๆนะครับผมตัวนี้ฝาล่างแบบนี้นะครับผมฝาล่างแบบนี้นะครับผม body ด้านข้างนะผมมาเริ่มกันที่ตัวนี้นะครับผม body ด้านข้างรูล็อกเครื่องนะครับผมตัวนี้รูล็อกเครื่องตามมาด้วยช่องเสียบสายแลนนะครับผมยังแน่นตึ๊บอยู่เลย USB ตัวนี้เป็น USB Type C นะครับผมให้มา 1 ช่อง ตัวนี้เป็น HDMI นะครับ HDMI ก็สำหรับต่อเข้ากับทีวีนะที่บ้านของเราไม่ว่าจะเป็นทีวี 32 นิ้ว 40 นิ้ว 50 นิ้วเวลาดูหนังนะต่อเข้าทีวีที่บ้านได้เลยนะครับผมแล้วก็ตามมาด้วย USB นะครับผมเป็นตัวนี้เป็น USB 3.0 ให้มาอีก 1 พอร์ตนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็น card reader SD card สำหรับเสียบ memory จากกล้องจากมือถือนะครับช่างกล้องช่างภาพต่างๆ ไปถ่ายงานทีถ่าย วิดีโอมานะครับผมสามารถเอามาตัดต่อวิดีโอตกแต่งรูปภาพกันได้นะครับผมใช้โน้ตบุ๊กตัดต่อวิดีโอตกแต่งรูปภาพกันนะครับผมถอด memory มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมด้านหน้าไม่มีอะไรมากนะตัวนี้นะครับผมด้านหน้าไม่มีอะไรมากเรียบๆนะครับผมด้านข้างด้านนี้นะครับผมด้านข้างด้านนี้จะมี AC adapter นะอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เวลาเปิดเครื่องจะมีไฟสีสถานะสีฟ้าติดอยู่ตรงนี้นะครับผม USB 2.0 ให้มาอีก 2 พอร์ตแล้วก็ตัวนี้เป็นแจ็คหูฟังแจ็คไมค์นะต่อเข้าลำโพงต่อเข้าเครื่องเสียงที่ตัวนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะครับผมด้านหลังได้ใต้เครื่องนะใต้เครื่องจะประมาณนี้นะครับผมฝานี้นะครับผมฝานี้ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับผมฮาร์ดดิสก์ สามารถเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ใส่ SSD ได้นะสบายๆเลยนะครับผมตัวนี้ใส่เป็น SSD ได้ครับผมถอดฮาร์ดดิสก์ 1000 ออกใส่ SSD สัก512 ก็ลื่นๆเลยนะครับผมแล้วเราก็ไปเก็บงานในตัวแฟลชไดรฟ์นะครับผมหรือว่าจะไปเก็บงานในตัวฮาร์ดดิสก์ external ก็ได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นช่องใส่แรมนะครับผมเนี่ยนะครับผมตามนี้นะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับผมใครที่สนใจโน้ตบุ๊กมือ 2 ราคาเบาๆนะครับตัวนี้ Acer Aspire 5 A515-51 นะครับตัวนี้ CPU เป็น Intel Core i5 Generation ที่ 8 นะครับผมราคาหน้าร้านตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจจับจองเป็นเจ้าของสามารถเข้ามา เปิดทดลองเล่นได้ครับผมที่ร้าน IT Electronics 2 นะครับผมอยู่ติดกับศูนย์จักรยานยนต์ร้านขายจักรยานยนต์ยามาฮ่านะครับผมฝั่งตรงข้ามกับธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาอุทัยธานี มาไม่ถูกสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0872078533 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ส่ง location ขับรถมาจอดหน้าร้านหน้าบ้านได้เลยร้านอยู่ห่างจากหอนาฬิกาประมาณ 200 เมตรสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมไม่สะดวกเดินทางมาที่ร้านก็สั่งซื้อออนไลน์กันได้ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับผมตัวนี้โอนเงิน 11,500 บาทเข้าบัญชีฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับผมหรือลูกค้าที่ต้องการให้ส่งแบบเก็บเงินปลายทางนะครับผมถ้าเก็บเงินปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม 500 บาทนะครับผมลูกค้าโอนมัดจำมาก่อน 500 ที่เหลืออีก 11,500 บาทไปรอรับเครื่องแล้วค่อยจ่ายเงินที่ร้านที่บ้านของท่านได้เลย ระยะเวลาในการจัดส่งทั่วประเทศส่วนใหญ่อยู่ที่ 2 วันนะครับผมส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงหรือช้าหน่อยก็จะเป็น 3 วันส่งวันนี้พรุ่งนี้ปรืนนี้ถึงนะครับสำหรับใครที่สนใจก็จัดไปได้เลยใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้หรือว่าอยากจะลองเลือกเครื่องอื่นๆสามารถเข้าไปดูในเพจโน้ตบุ๊กของเราได้นะครับผมเพจหจกไอทีอิเล็กทรอนิกส์2นะครับผมหรือที่ Facebook ส่วนตัวของผม Facebook หมากมากมีในเพจจะมีโน้ตบุ๊กอีกประมาณ 20 กว่ารุ่นนะครับผมสามารถเข้าไปเลือกชมกันได้ชอบ สนใจเครื่องไหนก็สามารถทักทายสอบถามกันได้วิดีโอคอลนะครับผมมาดูเครื่องกันสดๆหน้าร้านหน้าบ้านได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็จัดไปนะผมเข้าไปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยสำหรับคลิปนี้เครื่องนี้ก็ขออนุญาตรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่กับการรีวิวกันต่อไปเครื่องนี้ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ